ธนัทชัยวชิรศักดิ์หรือนัทกรุงสยาม เขาเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัดเบญจมาบพิตรและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เมื่อครั้งที่เข้าแข่งขัน และได้รางวัลแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพเมื่อปี สองพันเจ็ด ด้านงานพิธีกร คุณนัทรับหน้าที่พิธีกรมาแล้วหลายรายการ และในวันนี้เขาพร้อมแล้วกับการพาพวกเราไปบุกตะลุย คุยกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในรายการ Variety Teen
เอาละครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับน้องๆวัยทีน ในตอนดินแดนแห่งความสามารถราชวินิตมัธยมครับ และนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมของดินแดนแห่งผู้มีความสามารถครับเชิญชมครับ ถ้ามีคนมาบอกว่าโคตรเชยเลยน้องเล่นดนตรีเดี๋ยวนี้เขาเทรนเกาหลีกันแล้วเราจะตอบว่า
คือเขาไม่มีความอดทนพอที่จะฝึกและเข้าใจให้ลึกซึ้งถึงเนื้อหาที่มีอยู่ เข้ามารู้ได้มาเรียนรู้แล้วเนี่ย ก็จะทราบว่ามันมหัศจรรย์มากครับดนตรีไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Variety Teen ครับ Variety มันๆของคนที่มีวัยและหัวใจเป็นทีนเช่นคุณขณะนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนราชวินิตมัธยม ดินแดนแห่งผู้มีความสามารถครับ ที่โรงเรียนนี้ข้างหลังผมนี่คือน้องๆกองร้อยพิเศษของโรงเรียนราชวินิตมัธยมแต่ถัดไปอีกด้านหนึ่งก็ยังมีน้องๆวงโยธวาทิตรอเราอยู่ครับเดี๋ยวเราไปพบกับเขาครับ และนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมของดินแดนแห่งผู้มีความสามารถครับเชิญชมครับ อ่าโอ้สุดยอดมาก เอาละครับเดี๋ยวเรามานั่งสนทนากันหน่อยเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะครับเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะครับเชิญครับเชิญครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับน้องๆวัยทีนในตอนดินแดนแห่งความสามารถราชวินิตมัธยมครับ น้องๆทราบกันไหมว่าคำว่าราชวินิตมัธยมนี่แปลว่าอะไรครับ
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่อยู่ในสายพระเนตรของพระมหากษัตริย์ค่ะ
เกิดจากคำว่าราชะนะครับรวมกับคำว่าวินิตซึ่งราชะหมายถึงพระราชา มารวมกับคำว่าวินิตซึ่งหมายถึงสายพระเนตร รวมกันเป็นราชวินิตมัธยม ซึ่งหมายถึงโรงเรียนในสายพระเนตรของพระราชา ซึ่งก่อตั้งนะครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเวลา สามสิบสี่ ปีแล้วที่ราชวินิตอยู่คู่กับสังคมไทยครับ
อันนี้เราชื่อ
ชื่ออาชิครับ
อาชิโอ้ชื่อน่ารักมากเอ่ออาชิเรียนอยู่ชั้น
ครับ อ๋อปีนี้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
ปีที่เออได้ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าอาชิเป็นผู้ที่มีความสามารถในการเรียนสูงมาก
ครับ ครับ
อ่าฮะได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
ก็ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ครับ
สี่จุดศูนย์ศูนย์
ครับ
กี่ปีซ้อน
ก็ตั้งแต่เข้าโรงเรียนนี้ชั้นม สี่ ถึงปัจจุบันนะครับ
ได้สี่ตลอดเลยครับ
ครับ
เรา วางแผนการเรียนอย่างไรถึงได้เกรดสี่ขนาดนี้
คือแผนการเรียนของผมนั้นนะครับ คือเราจะไม่หักโหมกับเรามากเกินไป เราจะอ่านหนังสือหรือทบทวนบทเรียนในเวลาที่เราอยากจะอ่านจริงๆ เพราะในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่สมองต้องการจะรับข้อมูลมากที่สุด ดังนั้นการสะสมทีละเล็กทีละน้อยนะครับทำให้ผมสามารถทำผลการเรียนได้เช่นนี้ และที่สำคัญคือเรื่องของความรับผิดชอบและความขยันหมั่นเพียร ซึ่งจะเป็นตัวพิชิตเป้าหมายของเราให้ประสบความสำเร็จ
ก็ตรงนี้ก็มีทั้งวงดุริยางค์ดนตรีไทยกองร้อยพิเศษนะฮะก็รวมๆกันที่อยู่ตรงนี้แล้วไหนใครบ้างที่เล่นวงดุริยางค์ครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าท่านนี้อ่ะทำไมถึงเลือกเล่นดุริยางค์
เพราะ ชอบครับ
อือฮึ
รักในเสียงดนตรี
อือฮึ
ต้องการ หาเวลาว่างให้เกิดประโยชน์
อือฮึอ่าแล้วน้องท่านอื่นล่ะครับ
ผมว่ามันเจ๋งดีฮะ
มันเจ๋งดีเจ๋งตรงไหนครับ
ครับผม เท่ฮะ
อือฮึ
ครับแค่นี้
เราเราเลือกอุปกรณ์อะไรครับ
Percussion ฮะ
percussion เป็นอุปกรณ์ที่ใช้
ครับผม กระทบฮะเป็นเครื่องเครื่องตีฮะ
ใช้กระทบ อือฮึอือฮึอ่ะแล้วถัดไปถัดไป
ทำไมถึงอยากเข้าวงโยครับ
อ๋อ เมื่อวาน เมื่อก่อนผมไปตลาดครับ ผักมันหมดครับ ผมเลยเลือกจะเข้าวงโยธวาทิตครับ
พระเจ้าจอร์จนายเป็นคำตอบที่ทำให้พี่คิดหนักมากคุณไปตลาดแล้วผักมันหมด
ครับ
คุณถึงมาเข้าวงโยธวาทิต
ครับ
ทำไมอ่ะ
ว่าผักมันหมดครับ
เพราะว่าผักมันหมด จี๊ดมากอ่าถัดมาถัดมา
ครับ ตอนแรกพี่ชวนเข้าครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่าอยากเข้าเท่าไหร่ก็เข้าเพราะพี่ค่อยเข้าแล้วพอเข้ามารู้สึกว่า มันมันไม่ได้เล่นดนตรีอย่างเดียวครับ
อ่าฮะ
มันได้อยู่กันกับพี่น้อง
อืม
ได้อยู่เป็นครอบครัว
อือฮึ
ก็ตอนนี้
ตอบแยกกันเหมือนกันนะ
สำหรับผมก็วงนี้ก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งครับ
อืมนี่นี่หน้าตาดีอยู่แล้วนะครับต่อทำให้หล่อมากขึ้น ได้ข่าวว่าโรงเรียนนี้ได้รางวัลที่เป็นแชมป์หลายรางวัลมาก
ครับ มีทั้งชนะเลิศของประเทศไทยครับ
อือฮึ
แล้วล่าสุดไปแข่งต่างประเทศครับ
อือฮึ
ได้แชมป์ครั้งล่าสุดที่มาเลเซียครับ
อือฮึ
แล้วโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนแรกที่สามารถคว้าแชมป์ นานาชาติครับ ได้ห้าสมัยซ้อนครับ
ห้า
ครับ
สมัยซ้อน
ครับ
โอ้โหนี่คือเป็นโรงเรียนเดียวในประเทศไทยเหมือนกันเถอะ
ครับ
เราแยกเวลายังไงในการที่หนึ่งเราจะต้องเรียนด้วยแล้วเราก็จะต้องมา ทำกิจกรรมในการที่เป็นวงดุริยางค์ด้วย
นอนดึกมากกว่าคนอื่นสักสองสามชั่วโมงเพื่อที่จะทำงานให้เสร็จตามเป้าหมายได้ครับ
อืม อืม เดี๋ยวเรามาฟังอีกกลุ่มหนึ่งนะเอากลุ่มใกล้ๆกันก่อนอ่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มของเขาเรียกว่ากองร้อยพิเศษทำไม น้องถึงเลือกกองร้อยพิเศษ
ก็คือปกติครับก็จะแต่งกายกันไม่ค่อยถูกต้องครับ
อืม
ก็เลยที่ว่าจะไปช่วยเพื่อให้คนอื่นแต่งตัวถูกต้องครับ
คืออยากจะเห็นความเป็นระเบียบของนักเรียนที่ราชวินิต
ครับผม ครับผม
ถัดมาแล้วครับทำไมถึงเลือกที่จะเป็นกองร้อยพิเศษ
เพื่อนชวนครับ
ข้างๆนี่ชวนวะ
ไม่ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วพอได้เป็นกองร้อยพิเศษแล้วมีความรู้สึกยังไง
ก็ดีครับ
อือฮึ มีอะไรจะตอบมากกว่านี้ไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีนะครับเอ่อกองร้อยพิเศษนี่พอจะทราบว่าตอนเช้าไปทำกิจกรรมด้วย
ครับผม คือตอนเช้าจะมีแบ่งหน้าที่ครับ ก็คือเป็นเวรครับ
อือฮึ
คล้ายๆกับการไปทำจราจรเพื่อให้พี่ๆหรือว่าน้องๆได้เดินทางสะดวกขึ้นครับ ในการที่ผู้ปกครองมาส่งมารับครับ
อือฮึ ได้ข่าวว่า ทางกองร้อยพิเศษแล้วก็น้องนักเรียนเนี่ยได้ไป ทำงานสำคัญงานหนึ่งก็คืองานสนับสนุนงานพระราชทานเลี้ยงในวันเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่งซึ่งไปบ่อยมาก
ครับ
ครับ
นะฮะ
ผมไปทุกปีครับ
ไปทุกปีเอ่อตรงนี้ที่มีไปก็มีกี่ท่านครับในยกมือ
ครับผม ในปี
อ๋อมีสี่ท่าน
สี่ครับ
เรามีความรู้สึกอย่างไร
ก็มีความรู้สึกที่ดีครับ
อือฮึ
ที่ได้เข้าใกล้กับ พระราชวงศ์ครับ
อือฮึ
ก็เป็นถือว่าเป็นเกียรติเอ่อกับตัวเองอะฮะ
อือฮึ
น้อยคนที่จะได้รับใช้อย่างอย่างใกล้ชิด
อือฮึ
และเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียน เพราะว่า น้อยโรงเรียนในประเทศไทยที่จะได้เข้าเข้ารับใช้ขนาดนี้ฮะ
ทำไมถึงได้เข้าไปทำตำแหน่งนี้ได้
เริ่มแรกเกิดจากความสมัครใจ
อือ
เพราะชุดเท่
ชุดเท่อ๋อต้องใส่อีกชุดหนึ่ง
อ่าใส่เป็นชุดเป็นชุดราชแตนเป็น
ครับใส่ชุดหนึ่งครับ
เป็นชุด
ชุดราชแตน
ราชแตน
อ๋ออ่าฮะอ่าตอนที่อยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าเห็นพระองค์ท่านเดินเสด็จมาปุ๊บแล้วเราเราเราเห็นด้วยตาของเราเนี่ย
ครับผม ใช่ฮะ
ข้างในมีความรู้สึกยังไง
โอ้ชาเลยพี่
โอ้ ชาเลยครับขนลุก
ตัวชา
ชาเลยครับ
เลยครับ
อืมอืมกี่ครั้งแล้วครับที่ได้ได้เห็นท่าน
อ่าตั้งแต่อยู่โรงเรียนมาก็ประมาณรับใช้
ตั้งแต่
เฉพาะงานนะฮะ สามครั้ง
คุณได้เห็นสามครั้งแล้ว
ใช่ครับแล้วก็จะมีงาน งานของพระพี่นางด้วยได้ไปเดินริ้ว
อืม
ริ้วขบวน
ขบวน
อืม
แล้วก็งานของเจ้าฟ้าเพชร
อืม
ฮะ
ได้ไปเดินทั้งสองงานนี้ด้วย
ครับ
น้องก็ได้ไปด้วย
อ๋องานเจ้าฟ้าเพชรไม่ได้เดินฮะได้
เจ้า
อืม
ไปรับ
ฟ้าเพชรไม่ได้เชิญไปรับใช้ครับ
ครับ
เราไปรับใช้
รับพระราชพระราชทานเฉยๆ
ครับผม
อ
เอาไปช่วยงาน
ืม โอ้โหถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงทั้งตัวเอง
ครับ
ครับ
แล้วก็ทั้งของโรงเรียน
ลง ใช่ฮะ
นะแล้วก็ไปถึงครอบครัวเราด้วย
อ่า
อือฮึ ถ้ามีคนมาบอกว่า โคตรเชยเลยน้องเล่นดนตรีเดี๋ยวนี้เขาเทรนเกาหลีกันแล้วเราจะตอบว่า
คือเขาไม่มีความอดทนพอที่จะฝึกและเข้าใจให้ลึกซึ้งถึงเนื้อหาที่มีอยู่เข้ามารู้ได้มาเรียนรู้แล้วเนี่ย ก็จะทราบว่ามันมหัศจรรย์มากครับดนตรีไทย
ผมอยากเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ทำไมถึงอยากเป็นนายกรัฐมนตรี
หันซ้ายก็พระราชา
อ่า
หันขวาก็ชาวบ้าน ข้างหน้าก็ม็อบ ข้างหลังก็น้ำท่วมครับ
เอ่อนอกจาก กิจกรรม กองร้อยพิเศษก็ยังมีดนตรีไทย ที่ราชวินิตมัธยมเนี่ยเริ่มมีการสอนดนตรีไทยตั้งแต่เมื่อไหร่
เริ่มขึ้นก่อตั้งวงดนตรีไทยนะครับก็ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับผม
น้องทำไมถึงเลือกเล่นดนตรีไทย
ได้ไปดูหนังเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโหมโรงเนี่ยครับ
เรื่องโหมโรง
แล้วก็ มาได้ลองหัดลองฝึกตอนแรกก็ยากครับ
อือฮึ
แล้วเบื่อมากด้วยแต่ว่าผมมีความรู้สึกที่ว่า
อือฮึ
คือถ้าผมชนะตัวเองไม่ได้ผมก็ชนะใครไม่ได้ทำอะไรไม่สำเร็จก็คือผมจึงฝ่าฟันทำให้มันถึงทุกวันนี้ครับ
โอ้โหนี่หล่อหล่อนะ ฉายแสงขึ้นมาทันที ใช้เวลาฝึกนานแค่ไหน
ก็ตั้งแต่ป สี่นับจนถึงวันนี้
ตอนนี้ตอนนี้อยู่อยู่
ก็สิบมมห้าครับ
มห้ากับปสี่อ๋อเกือบเกือบสิบปีละ
ครับ ครับผม
เกือบสิบปีแล้วมีความรู้สึกยังไงเวลาที่แบบว่าถ้าวันไหนไม่ได้จับ ไม้ตีระนาด
เวลาผมได้บรรเลงหรือว่าได้ยินเนี่ยครับผมก็รู้สึกเหมือนมันหายเหนื่อยอะครับ
อือฮึ
เพราะว่า อย่างวันๆหนึ่งเนี่ยผมเครียดมาผมได้รับอะไรมาที่มันรู้สึกว่าผมผมรู้สึกไม่ดีผมก็จะ บางทีก็จะมาลงลงกับเนี้ยครับก็คือทำให้ตัวเรามีสมาธิเพราะว่าดนตรีดนตรีไทยนี่ค่อนค่อนข้างจะยากเข้าใจยากแล้วก็ต้อง ใช้สมาธิมากพอสมควร ทำให้ตัวเรามีสมีสมาธิครับมาใช้ตรงนี้
คุณพ่อคุณแม่ห้ามไหมเรื่องดนตรี
ไม่ห้ามครับ
ไม่ห้าม
ใช่
ถ้ามีคนมาบอกว่า โคตรเชยเลยน้องเล่นดนตรีเดี๋ยวนี้เขาเทรนเกาหลีกันแล้วเราจะตอบว่า
ครับ ผมคิดว่าคนเหล่านั้น คือเขาไม่มีความอดทนพอที่จะฝึกและเข้าใจให้ลึกซึ้งถึงเนื้อหาที่มีอยู่ของดนตรีไทยเพราะว่า
อืม
ถ้าได้เข้ามารู้ได้มาเรียนรู้แล้วเนี่ย ก็จะทราบว่ามันมหัศจรรย์มากครับดนตรีไทย
อืม ขยายความคำว่ามหัศจรรย์
เปรียบเสมือนผมเป็นนักดนตรีไทยเป็นดนตรีไทยนะครับ หันขวาคุยกับพระราชาได้หันซ้ายคุยกับชาวบ้านได้สามารถบรรเลงได้ทั้งงานพระราชพิธีหรือว่าจะเป็นดนตรีพื้นบ้านก็ได้ทำให้เขาได้รับความสนุกก็ได้หรือว่าจะทำให้เป็นพิธีการก็ได้ ทุกๆอย่างทุกๆสิ่ง ที่ผมศรัทธามากๆเลยก็คือความศักดิ์สิทธิ์ของดนตรีไทยมันมีอยู่มากจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นการสืบต่อสืบทอดมารุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น
อือฮึ
ครับ
ไหนบอกว่าได้มีโอกาสไปเล่นในงานสำคัญสำคัญต่างๆอาทิเช่น
ก็คือวงดนตรีไทยของเรานะครับได้มีโอกาสได้ไปบรรเลง อัดเทปนะครับ ใน รายการวิทยุอสนะครับในพระราชวังจิตรลดาครับ
อือฮึ
ซึ่งอย่างน้อยในในหนึ่งปีการศึกษาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเก้าครั้งเป็นงานสำคัญไม่ว่าจะเป็นงานพระราชสมภพ
อือฮึ
วันประสูติวันสวรรคตเนี่ยครับสำคัญสำคัญของทางพระราชวงศ์
อือฮึ โอ้โหถือว่าถือว่าน้องๆได้รับเกียรติอย่างสูงมากอือฮึรางวัลที่ดนตรีไทยของราชวินิตได้มาเช่น
ครับผม ครับใช่ครับ
ถ้วยของสมเด็จพระเทพครับคือรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็เหรียญทองแต่ละระดับ ของประเทศไทยครับ
อือฮึ
คือแข่งชนะ ของทั่วประเทศไทยครับ
ระดับเขตก็ชนะ
ครับ
ระดับภาคก็ชนะ
ครับ
จนเป็นตัวแทนคือเจ๋งที่สุดแล้วของเขตเลยนะอือฮึอือฮึ
ของเขตนะครับ ครับ ได้เหรียญทองด้วยครับ
อือฮึอือฮึ ถ้าจะถามว่าความฝันสูงสุดของน้องๆ คืออะไร
ผมอยากเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ทำไมถึงอยากเป็นนายกรัฐมนตรี
หันซ้ายก็พระราชา
อ่า
หันขวาก็ชาวบ้าน ข้างหน้าก็ม็อบ ข้างหลังก็น้ำท่วมครับ
โรงเรียนนี้ข้างหน้าเป็นม็อบจริงๆ ข้างหน้าเป็นม็อบจริงๆรู้สึกอย่างไรกับม็อบที่มาอยู่รอบๆโรงเรียนเรา อบอุ่นนะ
กินข้าวฟรี
กินข้าวฟรี
เหมือนมีตลาดนัดอยู่หน้าโรงเรียน
เหมือนมีตลาดนัดอยู่หน้าโรงเรียน
รู้สึกได้หยุดบ่อยค่ะ
รู้สึกได้หยุดบ่อย หนูว่าไง
ปลูกผักขึ้น
ตื่นเต้น
ได้ฟังเพลงทุกวัน
ได้ฟังเพลง
วันนี้ มีตับบ้างพี่เท่งมาพี่แอดมาครับคาราบาว ก็มันกันไป
ศิลปินมากัน
นั่งเรียนอยู่ก็โยกกันไป
อ่ะคนอื่น อยากให้ม็อบมันมาอยู่อย่างนี้หรือว่าควรจะให้ ม็อบเขายุติกันไป ยุตินะ เคยมีสิ่งที่มันไม่ควรจะเข้ามาในโรงเรียนเช่น ระเบิดมีไหมเข้ามา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นี่มีไหม แก๊สน้ำตามีไหมเอามีเหรอ มี มีมีลูกหิน มีอะไรนะเอาเอามีแต่ควันหมูปิ้ง เรามีความรู้สึกอย่างไรที่ สนามม้า มาอยู่ข้างๆโรงเรียนเรา ว่าไงครับ
ผมรู้สึกว่ามันใหญ่ไปครับ
อะไรใหญ่ครับ
สนามม้าครับ
ก็เขาใหญ่ก็ต้องใหญ่อยู่แล้วเพราะสนามม้าก็ให้ม้าวิ่งมันก็ต้องใหญ่แล้วทำไมอ่ะ
อยากให้เขาเอาเงินจากสนามม้ามาสนับสนุนโรงเรียนผมครับดีกว่าจะไปมุ่งเน้นเรื่องการพนันในสนามม้าครับ
อ๋อ
อาทิตย์ที่แล้วพ่อผมได้ไปล้านกว่าครับ
พ่อคุณได้ไปล้านกว่า
ครับ
ได้อะไรครับ
นี่ครับ
<laughs> มีใครเสนอแนะเรื่องสนามม้าอีก เอ๊ะเห็นบอกว่ามีใครพูดว่าผมจะไม่ไหวกับกลิ่นอุจจาระม้าแล้ว ที่ว่าฮะนี่ฮะทำไมนะ
เหม็นอึค่ะ
เหม็นเหม็นเหม็นขี้ม้ามานะ ได้กลิ่นมาขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ช่วงตอนไปออกงานบ้างก็มีอะค่ะ
อ่าฮะ
เดินผ่านก็
อ่าฮะสมมุติว่าเรามีนายกรัฐมนตรีแล้วนี่เพื่อนเรา เราจะมีนโยบายอย่างไรในการที่ทำให้ราชวินิตหรือในพื้นที่ในอาณาบริเวณนี้ดีขึ้นเราคิดว่าควรทำอย่างไรบ้าง
ซื้อสนามม้าครับ
ซื้อสนามม้า ซื้อเพื่อ
ให้โรงเรียนใหญ่ๆครับ
อ๋อทำโรงเรียนให้ใหญ่กว่าสนามม้า
แค่นั้น
แค่นั้น นายกรัฐมนตรีมีนโยบายยังไงบ้าง
ยังไม่ได้คิดเลยครับ
ยังไม่ได้รับรายงานนะ ท่านอื่น มีไหม เรามีความคิดยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนเราเป็นนายกรัฐมนตรีเราจะฝากให้เพื่อนทำเราทำอะไร
ทำห้องดนตรีไทยใหญ่ขึ้น
ทำห้องดนตรีไทยให้ใหญ่ขึ้นโอ้โหอ่ะทางนี้ จะให้จัดการเรื่องอะไรบ้าง
ก็เรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง น้ำท่วมครับ
น้ำท่วม
น้ำท่วมก็ตอนนี้เดือดร้อนมาก
อือ
ครับสองก็คือเรื่องม็อบ
เรื่องม็อบ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อน นายกรัฐมนตรี อยากจะให้จัดการเรื่องม็อบเนี่ยจะทำยังไง
ยิงแก๊สน้ำตาครับ
โอเคว้าว แล้ว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปไว้ไหนอะ
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนนะ และนี่แหละครับคือความคิดเห็นของน้องๆวัยทีนในดินแดนแห่งความสามารถราชวินิตมัธยมวันนี้รายการ Variety Teen Variety มันๆของคนวัยทีนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในช่อง Thaiphirom ครับแต่ก่อนจะลาจากไปน้องๆเขามีอะไรจะฝากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเอาเอา
เขามีความเชื่อกันนะคะว่าใครที่ได้เรียนที่นี่ในชาติที่แล้วเคยเป็นลูกพระนางค่ะ
ก็เคยไปดูดวงมาครับ เขาดูว่าเป็นคนร้อยพวงมาลัยอยู่ในวัง
ชาติที่แล้ว
ใช่
คนร้อยพวงมาลัยในวัง
ผมยาวประมาณกลางหลัง
ยาวประมาณกลางหลัง
คือหนูอยากเรียนราชภัฏคือทุกคนก็บอกว่าเรียนจบไปอ่ะจะไปทำอะไรกินแต่ว่าก็อยากเรียนก็ชอบถ้าอยากเรียนมหาลัยก็เรียนไปบ้านมึงรวยก็เรียน
แม่คม
ขอบคุณค่ะ